แอน ทองประสมปิดบัง ยี่สิบหก ปี เผยเรื่องพระเอกรุ่นน้องในวงการ เรียกว่าเป็นนางเอกซุปตาร์ที่วางตัวดี ไม่มีข่าวเสียหาย จนใครๆต่างยกให้เธอนั้นเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง สำหรับแอน ทองประสม ที่เธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ทางด้านของแอน ทองประสม ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ ยังไงไหนเล่า ที่มีทางด้านสามสาวอย่าง ก้อยนัตตี้ดรีม เป็นผู้ดำเนินรายการ และต้องบอกเลยว่างานนี้ทางด้านของแอน ทองประสมเผยความลับพระเอกที่ตรงสเปคที่สุดในวงการบันเทิงคือใคร โดยทางด้านของแอน ทองประสม เจอคำถามเด็ดใครในวงการที่ตรงสเปคที่สุด ทำเอาเจ้าตัวคิดอยู่นานสองนาน ก่อนจะตอบออกมาว่าหมากปริน และเมื่อทางด้านของนัตตี้ บอกว่าหนูก็ชอบเหมือนกัน ทางด้านแอน ทองประสมถึงกับหันไปมองแรงทันที โดยแอน ทองประสมได้กล่าวต่อว่า เอาลุคข้างนอกก่อน คือชอบหน้าตาน่ารัก ความสูง หุ่นมีกล้ามดูแข็งแรงส่วนอีกคนถ้าเป็นสายฝอคืออนันดาเอเวอริงแฮม ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ